สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนผิดปกติอีหลีมื้อนี้ ร้อนพันมืดมาพี่น้องเอ้ยมันว่าฝนสิตกอยู่ในโทรศัพท์นี่ ฝนสิตกว่าซั่น ตอนนี้เบิ่งคือเทิงฟ้าก็แบบแปร อากาศแปรปรวนขนาดเลยปั่นป่วนที่สุด อืม ฝนสิมาแล้วแหละเบิ่ง ธันวาน้อยก็ยังบ่หลับอยู่
ไปทางใด
ไว้หั้นแล้ว
ไปแล้ว
นอนเด้อนอนเด้อ
ไปแล้ว
จะเอาไปเสื่องไว้ไส เออไว้นั่นแหละ
มันทันบ่หมอดบ่หลุดเนาะ
เบิ่ง บ่ปะแล้ว มันก็เตือนอยู่ว่าฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ว่าสิเมื่อบ้านใหม่ก็พังเบิ่งอากาศนั่นแหละ
เด้ปลอกปอกแป๊บแล้ว
เบิ่งคือสิมาแล้วนะ
ไก่เลยเด้อลูกมามันไปละไก่
ฝนตกฝนตกธันวาน้อยก็ยังบ่หลับบ่นอน
บ่บ่พอดอก
ธันวาน้อย
น้ำบ่ได้อึด
ฝนสิตกบ่
หำเพิ่นจะตกอยู่หำ
เบิ้งซะเบิ้งเบิ้ง
เบิ่งก็ย้านแต่ลมพี่น้องเอ้ยตกก็บ่ว่าหยังดอก หัวก็ยังบ่ทันได้เริ่มอิหยังเลย ตาข่ายก็ยังบ่ทันได้เริ่มหยังเลย ยี่สิบแปดเกาะ ยังบ่ทันได้เริ่ม อันนี้เป็นเสาตูบน้อยพี่น้องเอ้ย เสาตูบน้อยสิเอามาเฮ็ดปลุกตูบ ปลุกตูบนั่งเย็นอยู่นี่แหละ ยังบ่ทันได้ไผหญ้ายังบ่ทันได้หยังเลย เอาบ่สูงบ่ได้ดอกตูบต่ำๆ สูงก็ประมาณนี้เอาสูงประมาณนี้แหละ คือประมาณนี้ความสูง ต่ำๆเอา
ไปไหนไก่ได้เลย แต่ว่ามาแล้วก็กลับมา
ไก่ก็บ่เลี้ยงคนตัวนี้น่ะ มันน้อยนี่
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปละ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
อะไรไก่
ไก่
ไล่ไก่ ไล่ไก่
ไก่มันแล่เลยไก่บ่ไปก็กลับไปไหน
เอาไล่ไก่บ่
ที่มือขึ้นไล่ไก่นะ
ไปไหนอีกล่ะไปไหนอีกล่ะ
ไล่ไก่ลงเร็วไล่เร็วไล่ไก่ไล่ไก่ ไล่เข้าไปย่างเข้าไป ไปไล่มัน ไล่มาเร็วไล่มาเร็ว
มือน่ะได้ตีงน่ะที่เชื่อเชื่อสิ มาบ่
บ่นอนบ่หลับบ่นอนย่างเลาะอยู่พี่น้องเอ้ย พายุสิเข้าแล้วรอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำก่อนครับเป่งน้ำมัน ใส่เดินให้งัว น้ำใส่หญ้าให้งัวพี่น้องได้ไปเบิ่งก่อน นี่ก็สิมาเว้าเรื่องรถตู้จับเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย โจรอยู่ยากอยู่ยากญ้อนหยัง ญ้อนบางคนก็ย้านเกินเดะ ถึงว่าปานว่ารถรถตู้แล่นผ่านทางก็ว่ารถจับเด็กน้อย มันรถแบบว่ามันบ่มีอิหยังที่แบบ เชื่อจนว่า คล้ายๆแบบว่าย้านเกินหั้นเดะพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดให้การใช้ชีวิตก็ยาก เห็นรถตู้ก็พากันว่ารถตู้จับเด็กน้อยเบิดล่ะ บางคนก็เสพข่าว เสพข่าวแบบ เกินหั้นนะ เสพข่าวแบบบ่มีสติแล้วมันเฮ็ดให้แบบว่า มันอิหยังก็เป็นตาย้านไปเบิด ที่จริงมันก็บ่เป็นตาย้านปานนั้นดอก อันใดแท้อันใดบ่แท้เอาไปเอามาแล้วปุ้มใส่กันพี่น้องเอ้ย เห็นรถตู้ขี่ผ่านทางก็ว่ารถ จับเด็กน้อยว่าซั้น ตอนนี้ก็เป่งน้ำลงอั่นให้งัว ให้หญ้าแช่หญ้าให้งัวเท่านี้แหละ ต่อคารั้วก็ได้ หลายเติบละ ใกล้จะได้อั่น เน่งตาข่ายแล้วล่ะ ขนาดบ่ได้มีเดะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีแดดเดะนี่ยังไหลส่ำนี้เบิ่งดูไหลปกติเลย ยังไหลส่ำนี้เสยแดดบ่มีนะ ถือว่าแรงสมควรอยู่ แดดบ่ได้มีเดะนี่นะ แดดบ่มี ก็คือครึ้มฝนไปเลย น้ำเราบ่ได้หยุดยังไหลเสยโอ้ ไหลเสย พอให้งัวมายามแลงพอให้มันได้เล็มพี่น้องเอ้ยแล้วก็พอให้มันกินน้ำเท่านั้นแหละ ว่าเป่งน้องๆก็มันเต็มแล้วก็เลยอยากอันให้งัว ขนาดแดดบ่มีเดะนี่ไหลเสยโห แดดบ่มีจักดี้ ครึ้ม คือฝนสิตก คือฝนสิมา ไผก็อยู่ยากญ้อนว่าข่าวน่ะผู้นั้นก็มีผู้นี้ก็ผู้นั้นก็เห็นผู้นี้ก็เห็น รถตู้ <laughs> รถตู้มันก็หลายหั้นแหล้วบ้านเราพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านใดมันก็มีเบิดหั้นแหละรถตู้ รถพ่อใหญ่อั่นน้องธันวารถ รถอั่นพ่อใหญ่ท้าวธันวานี่ก็รถตู้คือกันหั้นแหละขี่ผ่านสิบ่คนสิบ่แตกตื่นแซวๆบ่ อ้อกะปอมบ่แม่นบ่กะปอมเบิ่งนี่คือกะปอม นี่คือกระป๋อมเดี๋ยวเบิ่งก่อน แม่นแท้บ่ล่ะ เฮากระป๋อมมาเลยพี่น้อง กระป๋อมเริ่มออกแล้วฤดูร้อนแล้วเห็นบ่ กระป๋อมเริ่มออกแล้ว ฝนใกล้สิมาแล้วล่ะ เหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้พี่น้องเอ้ยกำลังหวาดระแวงกับรถตู้อย่างหนักเลยไปทางใดก็เจอแต่รถตู้ว่าซั่น
ตู้ยัง
จักอันใดแท้อันใดบ่แท้แล้วเอาไปเอามา อยู่พุ่นก็เห็นรถตู้จับเด็กน้อยอยู่พี่ก็เห็นรถตู้จับเด็กน้อยบัดนี้เฮ็ดให้พ่อแม่ ผู้ปกครองก็เป็นห่วงนำลูกนำเต้าบัดนี้โอ้ย อันใดแท้บ่แท้เลย
เอาหอดบานบอเลย
มีทุกปีพี่น้องเอ้ย อันเรื่องแบบนี้นะปีนี้ถือว่า
อุ้ยยังติดอ่ะ
วุ่นวายแห้งเลย ปีนี้วุ่นนะลิ วุ่นเรื่องนี่แหละ
หนวดจัง กินหนักปะกินหนักปะ
บัดนี้จัก ผู้ใดคนร้ายผู้ใดคนดี มันก็เลยแบบ ซับ แบบว่าปนกันไป
จะได้เผาเลย
เหตุให้เห็นรถตู้ก็มีแต่ว่ารถตู้จับเด็กน้อยแท้รถตู้เขาเจ้าก็ขี่กันปกติรถตู้บ้านเฮาเนาะ รถตู้คือรถตู้ พ่อใหญ่ธันวาน้อยหั่นแหละมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
มาจุข่าวในชุ
มาเร็ว
เอ้า
เมนูก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยกิน
มาดีพี่น้อง
เอาไม่ดับเราจะไป
ไปนี่แหละ
ไป ไปปัก
ไปสระผม กินข้าวหามคือบ่นอน
สวัสดีป่าลุง
บ่นอน
ก็แม่งสร้างแหละ
มันจะจับมันจะเจาะ อืมบ่เขาบอกมา
มันมียังไง
บ่มีหยังหลายเลยโน่
ไม่ไม่หนักเราไปสะสม
กินข้าวเอามาเพื่อน
อืม
สวัสดีป่าลุง
มาลุกไปแล้วแล้วแต่มึง เอาอยู่ในสายกบล่างบ่น่ะ
เออ
ไดโนเสาร์จะเก็บอยู่ใช่เลย
เอาไว้ลูกเอาไว้
อืมที่ดินหยา
เออ
เอาไว้
เออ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 
เอาไว้ก่อนกินข้าวได้จังเลย
ลูกหลานเลย
เออ
นะ
แม่มึงทำอะไรต่อ
อ้าวเป็นเนี่ยตาเอื้อยเลยชูบ่เลยบ่เห็นหุ่งเลยมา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 ลูกมา
เอาไว้ลูกไม่แย่ตาเลยใช่แล้ว
โอ้ชูมาชูแล้วเป็นภูขึ้นมามันแหย่ชูน่ะ
อ่าฮะเออเอออืม
โอ้ลูกกู โอ้ยมามามาหาแม่มา
เออ
มันมันมันไปแหย่หางมันบ่อยค่ะ นะเอื้อยตาบอดเลยดิมาสิจับปอดมา โอ้ยแพ้ขึ้นมาสาธุ ถิ่มดีอยู่ตลาดมึงดื้อนะ
มึงทำถือมานำ
คือมานำมันเห็นอยู่ใส่น่ะ
ตลาด
เนี่ยตาเอือแล้วเด้
โอ้ย
เดี๋ยวตาบอดแล้วเด้ จับหน้าปลากับแบบคือกัน
น้ำเอาอีกแล้วโอ้
ตาเป็นแดง
นั่น
อย่าสีมันอย่าสีมันใช่ไหม
มันก็เห็ดไงมันก็แง่บ่ อืมแฮะ
ทำเคยจกจะฮะแต่เฮาเฮา เฮาตอน เฮาเคยเห็นเฮาหลายอย่าง นี่แหละ
หาเคยเห็นอะไรอย่างเหรอ
ยุ้มผม
ก่อนเพิ่นนะ
จกตา
อืม
แง่ตาเอื่อย
อย่าออกไปทำไม ไป
เดี๋ยวจะ
ไม่อยากให้ดอกไปหรอก
เอื่อยป้อนบ่ เอื่อยนุ้ยป้อนเด้อ เด้อมัมมัมขี้เกียจเด้อเออขี้เกียจสิมากินได้น่ะขี้เกียจสิกินได้น่ะเด้อเด้อ
สิเกี่ยมสิกบสิเกี่ยมสิกบ
มามากินมากินเด้อเดี๋ยวมาดู เด้อมากินองุ่นเด้อมากินองุ่นน้ำเอื้อยเด้อ มากินองุ่นน้ำเอื้อยเด้อ อ่าเออสิกินองุ่นได้น่ะเดี๋ยวส่งพอนะ อ่าแม่แม่ทางหลังนะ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 
โอ้ยมีทางหลังนะนี่ไง ได้ไหม อืม
พอมาปะปะปะ
ทางหลังนะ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 มามามาเกี้ยมามาเกี้ย
ไปไปมีอะไรบ่
เกี้ย
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
ตา น้อมเลย <laughs> มันเป็นที่มันจะปักษานะจริง
ฮะ
เห็นอีกแล้วไหม
ย่า
ไปเห็นมันสร้างนะ จับได้จากตัว อืม
อืมเอา
อ่าอ่าคือบอกเจ๊เจ๊ เอาปากนะฮะ
ถ้าปล่อยมากิน
ปอนน้อง
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
มาซ่า เอามาเกี้ย
สาวจุดลาย
ไป
อ้วน ให้เกิดพิษได้หายกัน ไม่เช้าเลย
พริกหน้านั่นใช่
ไปผิดมันผิดอะไรมันผิดด่านมึงดู
พริกนั่นใช่นะอืมคือครับ
ไม่ใช่ผิดด่าน
อาหารเนี่ยมันมันผิดได้
อืม
สายตาบดีแล้วนะ
จบไหมครับ
เอาก็ก็ก็
เขาเป็นผู้ใส่เป็นอยู่
อันนี้ มาเกี้ย
ไหม อืม
ถึงหน่อยที่แรกแตงโม
ยัง
อ่ะเอาว่า อืมเดี๋ยวจะขออยู่
ดูเย็นเหรอ
เอามาห้ามกับจิกินมาห้ามกินได้ มาห้ามกินได้อยู่บ้าง
จับกิน กินค่ะ
กิน
เอาเจาะเนาะ
เอามีดมานำ
พี่น่ายอมบุญทำบุญทำตีตาพอได้พอได้เลยเจ็บเลย
ปึ๊บ
โอ้ยนั่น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 
อืมนี่เขาไปส่อง เห็นบ่น่ะ
อืม
หืม
มาทำมันคือเยอะหลาย
จ้ะ
เอางูมาเด้อ
จ้ะ
มาคืนหน่อยเลยนี่
จ้ะ นั่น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 ทันมาอยากส่งออกไป นั่น ทันมาหน่อย
เราให้เห็นนะฮะ
ไปเลยมาไปเอาโอ้ย ยืนยืนเลยสิเอาบักโม่นี่
อืม
ยืน เอาบักโม่
อย่าปาดน้องเด้อ
ยืน ไปเอาไปเอื้อยปิดอันนี้มารีบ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  รีบปิด เออปิดปิดนี่ลงมามานี่ลงมา
อีทางเรื่องนักทราบอะ
ใช่น้องเด้อ
จบ
โอ้ยมันจะไปเห็นมันจะไปเห็นยังโอ้
มามา
วงไว้ก่อนนึง
เออเออ
เอ้ยเอ้ยสิปาดเด้อ
มามีดมาจะป่าเห็นไหม
อันนี้จะพอแกงก็สิเขาบอก
มีดมาหน่อย
เรื่องไฟ
ลงไปไป
เพิ่งบ่
ว้า
อืม
เอามา
มามามาอ่ะอ่ะ
ตัวแกงไปเลยตัวแกงไปฮะ
จะแกงให้เลย
มาเด้อมาเด้อกินหมูมา
เจ้าเจ้าผู้
โอ้ยโอ้ย
ไปเอามีดกระหลังก็ไปเบิดเลยพี่น้อง กิน
อะไรตัวใส่แกะนี่แล้วจาน
ตกว่า
ท่านแบบทำเย็นดิ ท่านแบบทำ ตีตีตีไปเลยตีไป ไอ้มอยมอยอยากได้มี มัมข่าวเด้อมัมข่าว
น้ำ
จับเอาบถือสับเอือกันได้
ฟันตาบุกกัน
ฮัลโหลบอกไป
อืมเอาเสือกเอาเอา
ว่านี่มันน้ำดูไม่ทันโอ้ยไม่เจอจับ จับนังจับนี่
อืม
ฮะไม่จับมานี่
เออเอาซะ ผ่าแล้ว
เอาเด้อเอาเด้อผมเดี๋ยว
อะไรเล็ก
ใจเขาได้
จับมาเลยเด้อ
ๆอันนั้นซ่า
กินกับข้าว
ใกล้อยู่นะมันซ่าอืมอันนั้นเลยใกล้เลยจับใกล้นะกินรถ เอาเองกิน
อันนี้อันนี้นี่มา
กินกับเขา
ถ้าปอนคือกินสะ
อืมแบบอืม
ถ้าปอนคือบทกินสะเมื่อกี้เขาเคยจับอะไรหมอ กินไม่น้ำเกลือจำแจ่วให้มากิน เออเออ
อืมอืม
เอากินจับน้ำปลาให้มากินมากระสุกใส่สุกใหญ่ อืม
เอาทำหน่อยเอา ไปหาจิ้มสิ
อืม
ไม่ได้ลองกินข้าวกับหมกโมเลย
อืม กินกระหลอกเลย
ฮะ
เดี๋ยวเราที่หลัง
ลองกินข้าวกับหมกโมดู
เฉย สมองโมกับแทะ
อาจจะลองกิน
มันเย็นฮะ
มันแสบ เอาไปแช่เย็นหอดมืออื่นให้กับให้กับแข็ง
อืมพูดมา อืม
ว่าก็แท้ไม่ได้ก็แท้
เอาให้เนยเอาให้
ไอ้ อืม แช่ต้มแข็งผมไปได้แช่ ไอ้สองขีดมือแช่ไว้นะ
อันนั้นมันจีนะ
อะ ไปกินข้าวกันเนี่ยกินมะเกียงกินมะเกียงนะ
งามเลย
กินมะเกียงกับข้าว อ่ะ ไปกินก็ ไหนนะ เกลี้ยงก็หนกเขาบ่เลย คือจานละแบบ เลาะแล้วใครเพิ่นในอย่างเอ้า
อืมผู้ชมเลย ไม่เห็นคนมันเนาะ
เห็นไหมล่ะเอ้ยจ้าเอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันดีพี่น้องไม่เห็นคนมันเนาะจะผู้ชม มันใส่มันเห็นอยู่ นั่งเขายอดเขาแยกกัน
เอากันใหม่พี่น้องเลยเอาไปปีนเหรอ
มึง
บ๊ายบาย อ่ะคือบ่เห็นเฮาใช่ล่ะ
ว่าพ่อจะขาดเลย